อืม
ทำเรื่องขอเอาเด็กออกอ่ะ
ไอ้นก มันเสียงดังแหละ
ใช่
เสียงดังตัวอ้วน
เนี่ยเขาอยู่ที่นี่มาเนี่ยต้นไม้เขาทั้งนั้นนะปลูกเนี่ย
ไม่ ใครปลุก
กระทองแหละ
อ๋อเหรอ
เนี่ยมะละกอเนี่ยเขาทั้งนั้นน่ะ
มาหากินง่ายกินผักกินอะไรไปเรื่อย
เขากินผักกินอะไร
ใช้ชีวิตเรียบง่ายไม่มีอะไรไม่แต่ความเป็นคนไม่เล่นจริงจังกับชีวิต
เรียบง่าย ใช่ไม่เล่นไม่เล่น
ไม่มีพูดเล่นมาแซวกันไม่มี
อ่าฮะไม่ค่อยอ่ะ
อันนี้เดี๋ยวจะไปไหนกันครับเนี่ย
ไปส่งเอกสารให้แม่เขานั่นเนี่ย
นี่เอา
ที่ไหนครับอะไรอ่ะ
เอกสารไอ้ที่
ทาง
พัฒนาสังคมอ่ะ
อืม
เขาจะช่วยสงเคราะห์อะไรไม่รู้เรา
อืมเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงนั่นมั้ง
เขาจะช่วยเงินสงเคราะห์
อ๋อ
เราก็จะพยายามจะไปส่งให้เขา
แล้วแม่เขาจะเข้าแม่เขาจะบิน
มัน
กลับมาไหม
มาไม่ได้
อ๋อเหรอ
มันไม่เคยบินสักที
ฮัลโหล
มันเคยแต่เดินเท้าก็นั่งรถ
เรียบร้อยแล้ว
โอ้เดินเท้าเข้าไปลึกเป็นวันๆน่ะ
เออ
เมื่อกี้อยู่ในบ้านกันนะครับ
ฮะ
เมื่อกี้คุณลุงอยู่ในบ้านเหรอ
มันก็นอนคุยกันอยู่แหละ
ได้
ผมเดินไปเห็นมันเงียบๆผมก็เลยมานั่งรอเลยว่าจะกลับแล้ว
ตอนนี้เหรอ
นู่นไปข้างนอกกัน
ตอนนี้ก็